สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับเราจะพาไปชมผลงานของแสนศักดิ์เงินศิษย์หอมไก่นักชกไทยครับกับอีกหนึ่งไฟครับที่เจ้าตัวบุกไปชกถึงเขมรเจอกับนักชกจอมบุก ติดตามรับชมกันครับคู่นี้บอกไว้ก่อนนะครับจบแบบหวาดเสียวจริงๆและก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยเขมรจัดขึ้นวันที่ สิบสาม สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็แม่นับวันนับเดือนแล้วไม่กี่วันนี้เองครับไม่เกินเดือนแน่นอนครับรายการนี้จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาเรียกว่าไฟนี้นี่สดสดร้อนๆเลยทีเดียวนะครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือเจอกับฤทธีโสเจียนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านครับกติกามวยเขมรพิกัดหกสิบกิโลกรัมกำหนดสามยกครับ ซ้ายมงคล นี่เป็นชื่อในเมืองไทยนะครับแหมปกตินี่ชกระดับ ช่องเจ็ดสีมาแล้วนะครับสำหรับซ้ายมงคล แต่ในไฟนั้นไปชกที่กัมพูชาใช้ชื่อว่าแสนศักดิ์เงินศิษย์หอมไก่ ซ้ายมงคลสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับอายุสิบเก้าปีครับ ก็มุมน้ำเงิน ในขณะที่ฤทธีโสเจียนักชกชาวกัมพูชาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่ากันนะครับอายุยี่สิบปีครับ แหมเดินเข้าหาก่อนเลยครับ ซ้ายมงคลนี่มีวีรกรรมโด่งดังไปทั่วแผ่นดินเขมรมาแล้วครับเพราะเตะจนนักชกเขมรนี่แขนหักมาแล้วครับ ในเขมรก็พยายามจะหามวยมาปราบกันแล้วครับ แหมไม่เข็ดก็ต้องลองดู เดินเข้าหานะครับโสเจียเป็นมวยพันบูนะครับเตะหนักเตะหนักต่อยแรง เดินเข้าหาครับหมุยซ้ายไปหนึ่งทีครับ แกเตะซ้ายแม่นจริงครับสำหรับซ้ายมงคลก็สมชื่อกันครับ อย่างเดินครับโสเจียโดนทีบ มาเข้าใกล้นี่ไม่ยอมนะครับนักชกไทยของเรา นี่ครับมีซ้ายดีดมาตลอดพยายามต่อยตัดลำตัวขึ้นบน แต่พยายามจะต่อยให้ทางด้านของซ้ายมงคลหยุดให้ได้ครับ พอรู้ครับว่าซ้ายมงคลเองนี่เอาอาวุธระยะสั้นๆหรือว่าโดนหนักๆเบียด เรียกว่าเน้นๆเนื้อๆเนี่ย แม่ก็อาจจะยืนระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับซ้ายมงคล เดินครับโสเจีย เดินครับเดินอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จมันก็อยู่ที่ความพยายามด้วยแหละครับ อย่างเดินครับถีบโอ้ยนี่ครับ จะถึงตัวนี่ก็รีบถีบเลยครับพยายามไม่ให้ทางด้านนักชกกัมพูชานี่เข้าใกล้เข้าถึงตัว ออกซ้ายออกขวาครับแล้วก็นี่ครับดีดซ้าย พยายามจะเตะตัดล่างครับนักชกชาวกัมพูชา เดินครับ โสเจียโยกหาจังหวะอยู่ครับ พยายามจะเดินเข้าหาอยู่ครับ นี่ครับโดนซ้ายแล้วครับ แม่เปิดช่องหน่อยเดียวไม่ได้ครับ ซ้ายมงคลนี่แกรอดีดแข้งซ้ายเลยทีเดียว เดินเข้าหาโสเจีย เหลืออีกหนึ่งนาทีครับทีบกระเด็นเลยครับ ไม่ให้เข้าใกล้ครับ ซ้ายเป็นหนึ่งที ซ้ายอีกโอ้โหวางนี่เน้นเน้นเนื้อเนื้อซ้ายอีกทีครับโอ้โหแกวาง แม่นเหมือนจับวางจริงครับแข้งซ้ายของ นักชกไทยเรา ใช้ชื่อ ใช้ชื่อแสนศักดิ์เงินนะครับแหมชื่อนี้ก็แหมนักมวยไทยไม่ได้ใช้ครับ ซ้ายมงคลแกเอามาใช้ซะ ไม่เหมือนใครดีครับ ซ้ายสูงๆครับไปหนึ่งทีครับ ปลายยกท้ายเกมนะครับซ้ายทีครับโอ้ยติดแขนไม่หน่อยนึงครับ แต่วางแม่นจริงครับจับในเหลี่ยมดูครับวงในกระตุก กระตุกแล้วบิดออกมาครับ พยายามไม่ปะทะครับซ้ายทีครับโอ้เตะสูงดอกนี้ครับ โอ้ดีทางด้านของโสเจนี่แกกาดสูงครับ ก็ต้องระวังนะครับเพราะรู้ว่าซ้ายมงคลนี่แข้งซ้ายนี่ฉมังนักแหล่ ตัดมาที่ยกที่สองเลยนะครับเอ้าโดนฟันศอกมาหนึ่งทีครับ ใต้ปีกตีครับกรรมการแยกครับแหมมันตีกันไม่ขนาดชัดเจนก็ต้องแยก เดินครับ ชกกัมพูชาเตะขา พยายามจะกดดันทางด้านของซ้ายมงคลอย่างต่อเนื่องอุ้ยฟันศอกดอกนี้ครับงัดเข้าไปเลยครับ โอ้โห ไม่ได้มีแต่แข้งซ้ายเดียวครับศอกเสยก็มีอุ้ยซ้ายดอกนี้ครับเน้นๆ พยายามจะฟันศอกครับนี่ครับโดน ตูโอ้กรรมการเบรกเกมครับแม่น่าจะ แม่ลักษณะเหมือนหยิบผ้ามาเช็ดนะครับแม่น่าจะมีแผลแตกแล้วครับ จะดูครับ น่าจะมีแผลแตกแล้วครับแม่แล้วซ้ายมงคลนี่ค่อนข้างจะมั่นใจเลยครับว่า แตกอย่างนี้นี่ส่งผลต่อเกมการชกแน่นอนครับ เหมือนจะเป็นบริเวณปากครับซ้ายหนึ่งทีครับเอากรรมการแยกเลยครับคราวนี้ โอ้โห ซ้ายมงคลอ้าวแตกจริงๆด้วยครับบริเวณปากครับไม่ได้บอกว่าแตกธรรมดาเลยครับปากฉีกครับ โอ้ปากฉีกเลยครับ แม่แล้วแตกในต่างประเทศนี่ก็ถือว่าแม่ต่อยเป็นกีฬาครับอันตรายเขาก็ไม่อยากให้ชกต่อครับแน่นอนครับเรียบร้อยครับแพทย์สนามโบกมือเลยครับ นี่ครับ ยุติการชกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเดินลงจากเวทีครับไม่ได้เดินลงไป ต้องรีบเดินลงไปทำแผลแล้วครับปฐมพยาบาลแล้วครับ และชกไทยนะครับนั่นก็คือซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือหรือชื่อที่ใช้ชกในกัมพูชาครับนั่นก็คือแสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไก่เป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ครับชนะแตกลิททีโซเจียนะชกกัมพูชาในยกที่สองครับรับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ในช่องคอมเมนต์และก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ